สวัสดีค่ะ มาพบกับครูเนนะคะ ในช่องเรื่องน่ารู้กับครูเนค่ะ ในวันนี้เรื่องที่ครูเนจะมาแบ่งปันความรู้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับอักษรเบรลล์ภาษาไทยระดับ 2 นะคะ ตอนนี้ในคลิปนี้เป็นตอนที่ 29 ค่ะ ตอนที่ 29 ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการย่อกลุ่มคำนะคะ จะเป็นกลุ่มที่ 2 นะคะ กลุ่มที่ 2 ตอนที่ 28 เนี่ยเป็นกลุ่มที่ 1 นะคะ ที่เรื่องของว่าว่าทั้งหลาย ส่วนกลุ่มที่ 2 จะเป็นเรื่องของสำคัญค่ะ แต่ละคำเนี่ยจะลงท้ายด้วยคำว่าสำคัญหมดเลย ครูเนก็เลยให้ชื่อว่าเป็นกลุ่มสำคัญแล้วกันนะคะเรามาดูคำแรกนะคะ อย่างที่บอกการใช้ก็วรรคหน้าวรรคหลังนะคะคำแรกคือข้อสำคัญนะคะ ข้อสำคัญ คำว่าสำคัญก็คือสอเสือสระอำคอควายไม้หันอากาศยอหญิงนะคะ ข้อสำคัญเบล2ก็จะเขียนขอไข่สอเสือค่ะ นั่นง่ายไหม2ตัวเอง ต่อมาค่ะ ความสำคัญค่ะ เบล2ก็คือคอควายสอเสือ โอ้ง่ายเข้าไปอีกนะคะเนี่ย ต่อมาค่ะ สาระสำคัญค่ะ สาระระมีสระอะด้วยนะ เบล2ก็คือสอเสือรอเรือสอเสือ ต่อมาสิ่งสำคัญค่ะ คือสอเสือสอเสือนะคะสอสอเนี่ยค่ะ แต่ไม่ใช่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร อันนั้นเป็นอักษรย่อนะคะ แต่นี่คืออักษรเบรลล์ภาษาไทยระดับ 2 อย่าเข้าใจผิดนะ อันนั้นต้องมีจุด แต่อันนี้ไม่มีจุดนะคะ เขียนสอสอสอเสือ 2 ตัวนะคะ สิ่งสำคัญ ในกลุ่มนี้จะมีอยู่ 4 คำค่ะ กลุ่มสำคัญเนี่ยค่ะ มีอยู่ 4 คำ ก็คือข้อสำคัญขอไข่สอเสือ ความสำคัญคอควายสอเสือ สาระสำคัญสอเสือรอเรือสอเสือ และสิ่งสำคัญสอเสือสอเสือ จบแล้วค่ะ ครบแล้ว ใครมีข้อสงสัยอะไรก็ถามครูได้นะคะ ถ้าใครชอบนะคะ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ ทุกช่องทางที่ครูเนได้แบ่งปันความรู้นะคะ ก็จะมีช่อง YouTube เรื่องน่ารู้กับครูเนนะคะ เพจ Facebook แล้วก็แอปพลิเคชัน tab2read หมายเลขโทรศัพท์ 1414 ก็ชื่อเดียวกันเลยค่ะ เรื่องน่ารู้กับครูเน ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ